ไอล่ารู้ไหมเวลาที่บริการถือปืน ทวีศักดิ์เวอร์สแตปเปนนักกนกชาวเลอแคลร์มึงต้องเร็วกว่านี้
มึงต้อง
มึงออกจาก
ต้องเดินยังไวกว่าเลย
คืออะไรนะ บิ๊ก
พร้อมยังพร้อมยังพร้อม มีตามีอยู่ไหนวะ
เขาไม่โบกมือให้ เขาไม่โบกมือให้ ไปค่ะ
ไม่มีใครมากับฟางเลย
เป็นห่วง ไปค่ะ ไอล่ารู้ไหมเวลาที่บริการถือปืน มันแปลว่าอะไร
แปลว่าอะไร เล่นทวิตเตอร์น้อยนะมึง
ไปฝึกมาใหม่เลยไม่เอาไม่ต้อง
ออกไปออกไปออกไป
มึงไปเลยมึงไปเลย วันนี้เรามาที่บ้านยักษ์กันนะคะ ไปกันดูกันค่ะว่าด้านในมันจะใหญ่ขนาดไหน
เหมือนไม่เคยมา
ตื่นเต้นจังเลย
เฮ้ยกูดิ สุดไปแล้วคุณจะช้าแบบ ไปเพื่อน เลดบูเบอร์8เลดบูเบอร์8ทวีศักดิ์เวอร์สแตปเปนกับเฟอร์รารี่เบอร์ 5 นะคะนักกนกชาวเลอแคลร์ แลนโดยี่นอริส กูว่าเลดบูต้องชนะแน่นอน เพราะว่าเฟอร์รารี่รถเทียคิกซาเบอร์คิกซาเบอร์รถสีเขียวนิโก้ชนการฮูเคมเบิร์ก ใช่แข่งเลดบูเฟอร์รารี่นะคะผม P1เอาไปแล้ว P1 เอา เห็นไหมกูบอกแล้วเฟอร์รารี่รถเทีย กูบอกแล้วเฟ เร็ว เร็วมึงต้องเร็วกว่านี้ มึงต้องออกจาก pit lane นะ
ไอ้เป้มึงต้อง
มึงออกจาก pit lane นะ
ผมเดินยังไวกว่าเลย
ไอ้เป้มึงช้าเกินอ่ะ
ไอ้เหี้ยมึงสตาร์ทจาก pit lane ปะเนี่ย ขอธงเหลืองให้เพื่อนหนูหน่อยค่ะ
มึงว่าเราจะเปียกปะ
ไม่เปียกหรอกมึงคือไม่ได้เตรียมตัวมาเปียกเลยเขาคิดว่ามันไม่น่าจะเปียกเท่าไหร่ก็เลยมาแบบธรรมดาตัวปลิว
ไม่ค่ะไม่เหลือ
ไม่เปียก
ไม่เปียกไม่เปียก
ไม่เหลือ เรา
เปียกปะ
ไม่เปียกค่ะนิดหน่อย
เปียกไหม
ไม่เปียก
แต่คือหัวมันลู่
รอบสองฟังรอบสอง
รอบสองไม่เปียกแน่นอนไม่มีเปียกหัวเปียกอะไรไม่มี
ใครไปบ้างรอบสอง
มีกัน7คนนะคะมีฟางมีแคทมีโน้ตมี ชื่ออะไรนะ บิ๊ก มีฟางมีแคทมีโน้ตมีบิ๊กมีพีมียี่มีแมน7คน
ไป โอ้ย ว่ายังไงว่าอย่างเดียวค่ะเกมนี้เล่นไม่ยังไม่ต้องเล่นว้าวตอนนี้ว่ายังไงจ๊ะคุณวะเอ๊ะโอ้โห
เห็นนี่ไง
นี่
พอข้างในเห็นปะมึงเห็นอันนี้ปะพอมันสว่างอ่ะมันก็จะเห็นเว้ย
มึงไปไม่เล่นรถไฟเหาะสามารถลดคุณปู่ด้านล่างได้
เฮ้ยแมนวะ แล้วแมนนั่งกับใคร
เราเป็นองครักษ์
ผมเป็นคุณองครักษ์องค์หญิงข้างหลังองค์หญิงข้างหลัง
องค์หญิงคือตอง
ตองเฟรม องค์หญิงและองค์ชาย องค์หญิงจับดีๆนะขอรับ องค์หญิงอ้วกบอกเลย
หญิงเป็นไงเป็นไง
กูว่าองครักษ์กูแปลกๆอ่ะมันน่าจะเป็นชายชุดดำอ่ะ มึงมันไปส่งที่ไหน
อันนี้คือบรรยากาศตอนเย็นเลิกงานรอ BTS
โอ้ยรถติดมากรถติดมากเลย
อันนี้ป้ายอะไรอ่ะ
อ๋อสยาม
อ๋อ
เราก็นั่งตัก
แล้วตองมึงถือทองการ์เด้นไอแมนมาทำไม
ไม่ฝากไว้ข้างล่างวะไม่ฝาก
ไม่แป๊บนึงตอนแรกกูว่าไม่ใช่ว่ามึง
แล้วในเกมมาได้จ้า
ไม่ได้ต้อง
ติดคอ home tour home tour
อยู่เจออานนท์ อยู่เจออานนท์
น่ากลัวจังเลย ว้าว
พร้อมยังพร้อมยัง
ไทยผีไทยผีไทย
ผีไทยผีไทย
ผีตามีอยู่ไหนวะ ตกใจอะไรกัน ผีตกใจกลัวจังเลย
ใช่ผมทำไม
กลัวปะกลัวปะ
บอกเลยว่าคนที่
กลัวคนข้างในมากกว่า
กลัวกู น้องตกใจบีก็ตกใจ
แล้วกูกลัวน้องจังหวะน้องเปรมที่โดนชุดช็อตอะไรเนี่ย
ทำไมเพื่อนอยู่ห่างไกลจากเราจังอะ
ฉันสามารถที่จะโน้มน้าวเพื่อนๆให้ไปทุกคนได้แล้ว
หรอ
หมูกระทะ
อ้าวทำไม
ไม่เสียแรงที่ล็อบบี้แม่งให้ไปหมูกระทะหน้าบ้านกู เพราะกูจะได้กลับบ้านง่ายๆ